สบายกันดีไหมจ๊ะ
สบาย
อืม วันนี้วัน จันทร์ นึกถึงอะไรดี
คุณยายจันทร์
นึกถึง คุณยายจันทร์ นึกถึงพระจันทร์ นึกถึงกระต่ายบนดวงจันทร์ เออความจริงเวลา ที่เราใช้ในปัจจุบันนะ ไม่ว่าจะเป็น ปีเนาะ เป็นเดือน เป็นวันเป็นชั่วโมงนะ เป็นนาทีวินาที ก็ได้รับอิทธิพลมาจาก ดวงอาทิตย์ กับดวงจันทร์นะ โลกมีโลกโลก ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ เนี่ย ที่มาของ การนับ วันเดือนปีชั่วโมงนาทีวินาทีเนี่ย เพราะว่า โลกนี่นะ ทำไมหนึ่งปีถึงแบ่งเป็นสิบสองเดือนจ๊ะ ให้ใครตอบได้บ้าง
เดือนเดือน
ทำไมหนึ่งปีถึงเป็นสิบสองเดือนนะ ทำไมไม่สิบเดือนเนี่ยมันง่ายดีอ่ะ <laughs> ทำไมสิบสองเดือนนะ ทำไมไม่สิบเดือนนะ มันง่ายดีอ่ะ ใครรู้บ้างเนี่ย
อะไรอะไร
นับหนึ่งถึงสามถ้าไม่มีใครตอบจะเฉลย เฉลยเถอะค่ะ <laughs> ไม่รู้ใช่ไหม ก็เพราะว่า ในขณะที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเนี่ยนะ ดวงจันทร์เนี่ยจะหมุนรอบโลกเนี่ย ประมาณ สามสิบวันยี่สิบแปดวันนะจริงๆคือยี่สิบแปดวัน เอาขออภัย ดวงจันทร์เนี่ยจะหมุนรอบโลกเนี่ยสิบสองรอบ ทันไหม อีกทีนะ ขณะที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเนี่ยนะ ดวงจันทร์จะหมุนรอบโลกเนี่ยนะ สิบสองรอบโดยประมาณ ปีนึงก็เลยต้องมีสิบสองเดือนไง ดวงจันทร์นี่ก็เดือนเดือนนี่ก็ดวงจันทร์นะ ใช่ไหม
คือปีหนึ่ง
อ่าหนึ่งรอบก็คือปี
หมุนรอบดวงอาทิตย์ หนึ่งรอบ
โลกขณะที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเนี่ยก็คือหนึ่งปีใช่ไหม ดวงจันทร์เนี่ยจะหมุนรอบโลกเนี่ยสิบสองรอบ
ก็เลยเป็นสิบสองเดือน
อ่าหนึ่งปีก็เลยมีสิบสองเดือน
แต่
ไอ้นี่เรียนไอ้นี่เรียนตั้งแต่เด็กเรียนตั้งแต่เด็กๆนะ แต่ลืมมาแล้วใช่ไหม อ่า ปีก็เลยมีสิบสองเดือน แล้วก็ ในขณะที่ดวงจันทร์เนี่ย หมุนรอบโลกหนึ่งรอบเนี่ยนะ โลกเนี่ย โลกจะหมุนรอบตัวเองประมาณสามสิบรอบ
สิบรอบก็เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็เลยมีประมาณ สามสิบวัน ทันไหม เพราะฉะนั้นหนึ่งปี โลกก็จะหมุนรอบตัวเองขณะที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเนี่ย โลกก็จะหมุนรอบตัวเอง สามร้อยหกสิบรอบโดยประมาณ ทันบ่ เพราะฉะนั้น เราเอา ธรรมชาติของการหมุนรอบตัวเองแล้วก็ หมุนรอบโลกมั่งดวงอาทิตย์มั่งเนี่ยนะ มาทำเป็นผังกลมๆ เพราะฉะนั้นวงกลม ก็เลยแบ่งเป็นสามร้อยหกสิบองศา สามร้อยหกสิบองศามาจากไหน ก็มาจากโลกขณะที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเนี่ย โลกจะหมุนรอบตัวเองสามร้อยหกสิบรอบเนี่ย ทันใช่ไหม อ่า นี่ก็คือ และในขณะที่ ในรอบหนึ่งปีเนี่ย ดวงจันทร์หมุนรอบโลกสิบสองรอบเนี่ย เขาก็เรียกเลขสิบสองนั่นแหละ ถอดมาเป็นนาฬิกา นาฬิกาก็เลยมี สิบสองช่อง ทำไมไม่มีสิบอ่ะ
มันต้องเป็นกลางวันกลางคืนด้วย
อ่ามันก็ถอดมา แล้วก็ถอดมาเนื่องจากมีกลางวันมีกลางคืนเนาะ ก็เลยแบ่งเป็นกลางวัน สิบสอง ชั่วโมงกลางคืน สิบสองชั่วโมง ทำไมถึงมีสิบสองชั่วโมงอ่ะ ก็เพราะมาจากนี่แหละมาจากการถอดแบบออกมา ว่าในขณะที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเนี่ย ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองสิบสองรอบ ให้ขอไปดวงจันทร์หมุนรอบโลกเนี่ยสิบสองรอบ วันหนึ่งจะมีสิบสองชั่วโมง กลางคืนก็เลยสิบสองชั่วโมง
มันเป็นซีกโลก
แล้วทำไมหนึ่งชั่วโมงเป็นหกสิบนาที แล้วทำไมหนึ่งนาทีมีหกสิบวินาที ก็มาจาก
สามร้อยหก
สามร้อยหกสิบเหมือนกัน แต่เติมศูนย์ไปตัวหนึ่ง เป็น สามพันหกร้อย หนึ่งชั่วโมงก็เลยมี สามพันหกร้อย ส่วน หนึ่งชั่วโมงนะ มี สามพันหกร้อย ส่วน
สาม แสน
แต่ว่าเวลาเรานับ หนึ่งชั่วโมงกับอีก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยมันมันนับยากนะ ก็เลย แบ่งหกสิบส่วน หกสิบส่วนเท่ากับหนึ่งนาที ขออภัยเออใช่หกสิบส่วนเท่ากับหนึ่งนาที เพราะงั้นหนึ่งชั่วโมงจึงมี หกสิบนาที หนึ่งนาทีมีหกสิบวินาทีหกสิบคูณหกสิบได้เท่าไหร่
สาม
สามพันหกร้อย เห็นไหม หนึ่งชั่วโมง มี สามพันหกร้อย ส่วน มาจากไหนก็มาจาก ปีนึงมีสามร้อยหกสิบวันนี่แหละ เกิดจากดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โลกเนี่ย ทันไหมเนี่ยเฮ้ยหลวงพี่พูดเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> เอ้พี่คุยเรื่องอะไรเนี่ย คุยเรื่องวันจันทร์ใช่ไหม
สังคมศึกษา
คุยเรื่องสังคมศึกษา ดาราศาสตร์ อันนี้เรียนตั้งแต่เด็กนะ
ใช่แต่ไม่จำ
แต่จำไม่ได้เนาะลืมลืม
ลืมหมดแล้ว ตอนเด็กๆมันยากมากเลย
<laughs>
มันแบบ
งั้น แต่ละวันเนี่ยนะ เราเดินทางนะทุกคนเนี่ยเดินทาง รู้ไหมว่าเรากำลังเดินทาง เดินทางรอบดวงอาทิตย์ <laughs> โดยมียานอวกาศลำใหญ่มากเรียกว่าโลก กำลังเดินทางรอบดวงอาทิตย์ ถ้าครบหนึ่งรอบเมื่อไหร่คืออายุเพิ่มขึ้น
หนึ่งปี
หนึ่งปี เพราะฉะนั้นเราอยากจะเดินทางรอบดวงอาทิตย์กี่รอบจ๊ะ
ร้อยกว่ารอบ
น่าจะสักร้อยยี่สิบรอบนะ จะได้อายุ ร้อยยี่สิบปี เออ
แอบแอบร้อย
แล้วในขณะที่โลก หมุนรอบตัวเอง
ยี่สิบชั่วโมง
หมุนเอ่อในขณะที่โลกหมุนรอบตัวเอง สามร้อย หกสิบ อ่า สองร้อย สามร้อยหกสิบคูณห้าสิบได้เท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลขสิ ในขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองสามร้อยหกสิบคูณห้าสิบ
หนึ่งหมื่นแปดพัน
หนึ่งหมื่นแปดพัน ในขณะที่โลกหมุนรอบตัวเอง หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบ สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา
หนึ่งวัน
มึงหมุนรอบตัวเองได้ หนึ่งรอบ
ไม่ครึ่งวัน
หนึ่งรอบ ก็คือวันหนึ่งของสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ทำไมนับเป็นวันก็เพราะว่าสวรรค์แต่ละชั้นเขาหมุนรอบตัวเองอ่ะ เขาหมุนรอบตัวเอง
สวรรค์ก็หมุนรอบตัวเอง
สวรรค์ไม่มีกลางคืน มีแต่หนึ่งวัน
แล้วนอนตอน
อ่ามีผู้ถามว่าแล้วเทวดานอนตอนไหน เป็นปัญหาที่ น่ารู้ หลวงพี่ก็อยากรู้นะ เมื่ออยากรู้ทำไมจ๊ะ อธิษฐานด้วยขอให้ได้ไปรู้ไปเห็น แต่อย่าเพิ่งรีบตาย อยากรู้เลยรีบตายไม่ใช่ ขอให้ไปรู้ไปเห็น เอ๊ะ เทวดานอนหรือเปล่า สวรรค์ไม่มีกลางคืน มีแต่หนึ่งวัน
กลางคืนก็ไม่นอนสิ
แต่ว่า โลกมนุษย์มีกลางวันกลางคืน
แล้วก็หลาล้าได้ทั้งวัน
นั่งสมาธิดีกว่า พูดไปเรื่อย พูดให้สบายใจอ่ะ รู้สึกสบาย โอ้วันนี้เอาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เอาอะไรมาพูดเยอะแยะหมด
ตายแล้วพูดถึงสวรรค์
อ่ะพร้อมไหมยังจ๊ะ อ่ะพร้อมแล้วนั่งสมาธิกันดีกว่า ใจสบายแล้วก็เอาความสบายมา น้อมมาปฏิบัติธรรมนะจ๊ะ